ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคำว่ากตัญญูคำว่าความรักคำว่าความเมตตาเป็นสามคำที่อยู่ในกลุ่มของคุณธรรมของความเป็นมนุษย์
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เพื่อนๆครับคำว่าอกตัญญูเนี่ยเป็นคำที่แรงมากเลยนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยนะครับ ช่วงหลังๆก็ได้ยินบ่อยเลยคำว่ามีลูกเมื่อพร้อม มีแม่เมื่อพร้อม มีครอบครัวเมื่อพร้อมแต่คำถามคือเราจะพร้อมเมื่อไหร่ล่ะครับพร้อมเรื่องอะไรครับ พร้อมเรื่องการเงินหรือว่าพร้อมเรื่องความรู้สึกนึกคิดต่างๆไม่ได้แปลว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะมีพร้อมทุกอย่างหมดในเวลาเดียวกันมันไม่ใช่นะครับหลายครอบครัวเพื่อนๆก็เห็นมีเงินพร้อมมีทรัพย์สินมากแต่ขาดข้างในนี้ขาดข้างในนี้พังเหมือนกันนะครับ จะบอกทุกคนแบบนี้นะครับคำว่าอกตัญญูเนี่ย มักจะถูกใช้กับเด็กครับเด็กที่บอกว่าไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่จะเป็นเด็กอกตัญญูหรือเปล่าทุกคนครับถ้าเราไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราเป็นคนอกตัญญูพ่อแม่เสียใจ ในทางตรงกันข้ามครับความเป็นมนุษย์ถ้าพ่อแม่ก็ไม่ได้น่ารักกับเรา ถ้าพ่อแม่ไม่ได้น่ารักกับเราทำให้เราเสียใจได้หรือเปล่าอันนี้น่าคิดเนาะ อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ อย่าลืมนะครับผู้ใหญ่ทุกคนไม่ได้โตมาพร้อมกับคุณสมบัติทุกอย่างที่ครบถ้วน ไม่ได้แปลว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่เสร็จแล้วปุ๊บเราจะมีความคิดที่ดีทัศนคติที่ดีเราจะมีความเมตตาที่สมบูรณ์เราจะมีความเป็นวุฒิภาวะทุกอย่างมันไม่ได้พร้อมแบบนั้นนะครับ มันแล้วแต่คนจริงๆครับ ประเด็นก็คือแบบนี้ครับเพื่อนๆครับอ้นมองนะในมุมอ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เอาแบบกลางๆเลยนะครับ คำว่ากตัญญู คำว่าความรัก คำว่าความเมตตาเป็นสามคำที่อยู่ในกลุ่มของคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ถ้าสิ่งนั้นครบถ้วนสมบูรณ์นั่นคือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ซึ่งถ้าเกิดคนสองฝ่ายเด็กและผู้ใหญ่มีให้กันงดงามครับ แต่ถ้าขาดซึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นผู้ใหญ่ไม่ได้มีความรักความเมตตาหรือความ ความเอื้ออารีโดยสมบูรณ์หรือเด็กก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มองเห็นความรักความเมตตาความเอื้ออารีโดยสมบูรณ์มันจะเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอสรุปเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เยอะๆนะครับ ครอบครัวของน้องเจนนี่ซึ่งพี่อ้นไม่ได้สนิทส่วนตัวเนอะแต่ว่าก็ ให้กำลังใจเขาเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาครับก็เห็นใจทุกฝ่ายแต่เราไม่สามารถไปตัดสินครอบครัวเขาได้เลยว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเราแค่รับรู้เท่านั้นสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์คืออะไรรู้ไหมครับมองเหตุการณ์นี้แล้วเรียนรู้สิ่งไหนที่เราไม่อยากทำอย่าทำกับชีวิตเราสิ่งไหนที่มันถูกต้องเราเก็บมาใช้กับชีวิตเราเราใช้การเรียนรู้จากชีวิตผู้อื่นได้เสมอแม้เหตุการณ์นั้น จะไม่สมบูรณ์เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยโอเคนัก แต่มันก็มีประโยชน์กับการมาตกแต่งชีวิตของเราให้ เดินต่อไปในทิศทางที่โอเค ทุกครอบครัวมีเรื่องราวของเขานะครับ เราไปตัดสินแทนเขาไม่ได้ รับรู้รับฟัง อย่าอินเกินไป อย่าใส่ใจเกินไปครับ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือใส่ใจชีวิตของตัวเอง ของครอบครัวตัวเองดีที่สุด เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ หรืออยากแชร์เรื่องอะไร ส่งมานะครับ มาอ่านกัน
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ